เดี๋ยวผมจะมาบอกค่าใช้จ่ายหมดเปลือกเลยว่าไปเที่ยวลาวเนี่ยใช้เงินกี่บาท จริงๆสำหรับผมถือว่าแพงนะ แต่ไม่เป็นไรพาพ่อแม่อาจารย์เที่ยวไม่ต้องคิดมาก นะครับเนี่ยคร่าวๆนะประมาณ 3,000 บาทนะ เดี๋ยวเริ่มจากลงบันไดก่อน นะครับ พักอยู่สูงเหลือเกิน ก็ต้องพาลงบันไดนิดนึงนะครับ อาการไม่ค่อยดีนะ แค่พาไปวิ่งภูกระดึงนิดหน่อยเนี่ยดูระบมขนาดนี้เลย ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน ถ้าเราไม่มีสายเลือดนักกีฬาเนี่ย เราก็ไม่ต้องสู้ ยอมแพ้ไปเลยง่าย ๆ ท้อมีไว้ทำไมอาจารย์ ท้อมีไว้ให้ลิงถือ เพราะฉะนั้นไม่ได้ให้คนถือ โอเคนะ มาตัวเบาๆเนี่ยแหละไม่ต้องแบกของไปเยอะ กว่าอาจารย์จะเข้าใจเนี่ย ปกตินี่แบกกระเป๋ามาตลอดเวลาไปเที่ยวที่ไหนเนี่ย พกมาน้อยๆอยู่ไม่กี่คืน โอเคนะ เดี๋ยวแวะไปกินข้าวแกงแถวนี้ละกัน นะครับ นี่อยู่ในตัวเมืองหนองคายนี่แหละ หาอะไรกินง่ายๆ ร้านนี้อร่อยมากนะ ชื่อร้านอะไรไม่รู้ ข้าวแกงง่ายๆเลย แล้วมันมีไม่กี่ร้านข้าวแกง ข้าวคลุกกะปิก็อร่อยนะครับพะแนงหมูก็อร่อย เดี๋ยวเซลฟี่หน่อยนะครับ อันนี้คือรถทางทัวร์มารับเรา เราก็นั่งรถที่ไทยเนี่ยข้ามไปด่านไทย แล้วก็ไปทำ ละเอียดนิดหน่อยนะครับไม่อันนี้ไม่ได้มีพาสปอร์ตนะ ใช้แค่บัตรประชาชน นะครับ แล้วก็รอรถอีกคันหนึ่งมารับ นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เราไปกับทัวร์ง่ายๆ ไม่ต้องคิดมาก แม่อยากไปเที่ยวลาวผมก็เลยพาไป เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรซับซ้อนเลย นะครับ แม่อยากทำอะไรก็ทำแต่จริงๆสำหรับผมนะ วัดที่ไทยสวยกว่าอยุธยาเนี่ยก็สวยแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วแต่ความชอบละกัน นานาจิตตัง นะครับ ลองดูไปถึง ด่านลาวใช่ไหมเขาก็จะมีคนมารับ เราก็แลกเงินไป 5,000นะครับ กี่กีบก็ไม่รู้ 3 ล้านกว่ามั้ง
ราคาจะถูกกว่าหลายโตหลายโต แถวนี้มีนักวิ่งไหมครับ พวกเราเป็นนักวิ่งฮะ
อ๋อ
แบบวิ่งแบบยาวๆมีไหมมีคนวิ่งข้างถนนมีไหม
มี
มีเหมือนกันเหรอฮะโอ้
ส่วนมากจะอยู่ประตูไซเขาจะมา
ส่วนมากจะอยู่แถวๆเมืองแถวๆประตูชัย
เอ็กซ์ไซส์กัน
แถวๆนี้ไม่ค่อยมี แถวนี้ก็ไม่ค่อยมีใครออกกำลังกายแบบว่า กลางคืนเปลี่ยวไหมฮะ มีไฟมีอะไรไหมฮะ
มีครับ
มีเหมือนกัน
แต่ คนเดินถนนไม่ค่อยมี
คนเดินน้อย ที่นี่น่ากลัวไหม ผู้หญิงนี่วิ่งคนเดียวได้ไหมน่ากลัวไหมฮะ
ว่า ไม่อันตรายเท่าไหร่
กี่โมงถึงจะมืดครับ ถึงเริ่มคนเริ่มเก็บร้านที่ไทยนี่ประมาณ4 ทุ่มมา
ประมาณเดียวกันนั่นแหละ
ประมาณเดียวกัน อ๋อ โอเค โอเค แซบหลายแซบหลาย
จังหวัดขึ้นกับแต่ละเขต
อยู่แต่ละเขต
แต่ละที่
แล้วเช้าๆเขามีออกกำลัง
ตอนนี้เราข้ามมาอยู่ฝั่งลาวแล้วครับ เรากำลังนั่งรถอยู่พวงมาลัยซ้าย นะครับ ผู้โดยสารประมาณ 4 คนนะครับ ไปกับคนขับชื่อพี่สิทธิ์นะครับ มาทางนี้
ใช้เงิน3 ล้านกว่า
ตอนนี้เงินติดตัวประมาณ3 ล้านกว่า3 ล้านกว่าบาทกว่ากีบ
ที่ไม่เคยใช้เยอะขนาดนี้
ก็มันก็ไม่เคยมีเงิน
นี่คือคนที่อยากมาเที่ยวนะครับ นี่
ครั้งหนึ่งในชีวิตใช้เงินเยอะสุด
นะครับ อันนี้คือผู้ติดตามนะครับ ไม่ได้เต็มใจมาเท่าไหร่
ระหว่างเดินทางเดี๋ยวเรามานั่งคุยกับคนพื้นที่ดีกว่านะครับ สอบถามข้อมูล
สอนภาษาลาวหน่อยสิพี่ สอนภาษาลาวหน่อย
ภาษาไทยก็คล้ายๆกับภาษา
ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะ
คล้ายๆกันสวัสดีก็คือ
สบายดี
สบายดีสบายดีหรือสบายดี
สบายดี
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 กินข้าวแล้วกา
ถ่าย
กินข้าวแล้วบอก
กินข้าวแล้วบอก
แล้วบอก
กินข้าวแล้วบอก
ก็คล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
ถ่ายรูปแล้วถ่ายรูปล่ะ
ถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ว่าอะไร
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ไปรูปแดง
ถ่ายรูปเด้อ
รูปเดิม
อะไรอีกอาจารย์อะไรอีก ฉันสวยไหม
นั่นกทเดียวกับเรา 91
ข่อยมักเจ้าบอ
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันไม่มีคำถามเหรอ
นี่แล้วห้องผ่าตัดเห็นเขาบอกห้องอะไรนะ อืมมันเรียกอะไรห้องประหลาดมากเลยอะจำได้เพื่อนบอก
ห้องผ่าตัด
อืม
คือว่าห้องผ่าตัด
ไม่ใช่ แบบน่ากลัวมาก
ห้องปาดคือห้องผ่าตัด
แต่รวมๆก็ พูดว่าห้องผ่าตัดเหมือนกัน
ห้องผ่าตัดเหมือนกัน
ผ่าตัดก็เหมือนกัน
อืม
แต่อันนี้คนท้องถิ่นคน
พูดท้องถิ่นคนท้องถิ่นคนแบบชาวบ้านเนี่ย
ก็เลยเรียกว่าห้องปาดปาดคออย่างเงี้ย
อืมอืม ปาด
คือระยะทางที่เราเดินทางเนี่ยมันไม่ไกลเลยแต่เขาขับรถช้ามากอะผมว่าน่าจะไม่เกิน60ไหม 50-60 นะครับระหว่างเดินทางไปผมก็นั่งอ่านป้ายดูว่ามันอ่านว่าอะไรอะมันมีที่นี่บิ๊กซีเยอะมากเลยอะ บิ๊กซีอยู่ที่ลาวนี่ก็คือยอดนิยมเหมือนกันนะดูป้ายต่างๆเห็นไหม
มีบาร์บีคอนมีอะไร มินิโซ อ่านไม่ออกอีกละโอ้โหมีปิ้งย่างข้างล่างมี hot pot นะ ไม่ใช่ hot pot man ด้วยเป็น hot pot ขวามือนี่เป็นอะไรอ่ะธนาคาร LTH คืออะไรคะ Land and House เหรอ เรามีสตาร์บัคด้วย
เวทขึ้นเต็ม
เจอเซเว่นแรกละ มีใครอ่านออกไหมดูสิอ่านว่าอะไรอ่ะ ชอดแผนชูรามเป็นไง แพชชูรามอ่านออกไหมล่ะ
นวด
นวดแผนโบราณนี่เป็นไงฮะ
เออ นวดแผนโบราณ
ต้องใบ้นิดนึง ข้างบนอ่านว่าอะไรซิมซี ขยับเข้ามานี้สิเงี้ยเหรอ
นั่นประดับยนต์
อ่านซิมไหมคะอ่านซิมสีไหมคะข้างบนอ่ะ
ประดับยนต์
ที่ไหน
เนี่ยป้ายเหลืองอะฮะ
นั่นน่ะตรงนวดแผนโบราณอ่ะป้ายเดิมอ่ะ
โอ้สมศรี
ฮะ
สมศรี
อ๋อสมศรีที่เปลี่ยนกันเนี่ยี
สมศร
ทำงั้นเลย
สมศรี 4152
พวกนี้ก็มาจากลาว
แม่ แม่
อาหารทะเล
เหมือนกัน
แม่หลับแล้วแม่หัวเราะเลยอ่ะ
อืม
ทะเลนี่ก็มาจากฝั่งเราเนี่ยฮะ
ครับมาจากฝั่งไทย
อ๋อมาดูบ้านเมืองก็เรามาไม่ได้ไปไกล
หลับทุกที่หลับข้ามประเทศ
ไม่ใช่ไปไกล
เหมือนไม่มาด้วยกันนะโอเคถึงแล้วครับวัดพระธาตุหลวงนะครับที่สถานที่แรกที่เรามาถึงกันนะครับเดี๋ยวดูบรรยากาศข้างหลังผมก่อน คร่าวๆสวยไหม ไปเดินไปดีกว่าไปซื้อตั๋วกันซื้อตั๋วทางซ้ายนี่ก่อน
วัดพระบาทหลวงใต้
เก็บทางซ้ายนี่ก่อน
จริงๆผมชอบดูวัดนะครับนี่คือวัดที่อยู่ข้างๆนะยังไม่ถึงวัดพระธาตุหลวงนะข้างๆ ตรงข้ามกันผมก็มาเดินเล่นก่อนเพราะว่าทริปที่เราไปเนี่ยมีประมาณ 4-5 สถานที่เองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องรีบเลย นะครับเราค่อยๆเก็บบรรยากาศได้ถ้ามันเลยเวลาเราก็จ่ายค่าล่วงเวลาให้กับด่านไป นะครับสวยไหม นะครับศิลปะวัฒนธรรมมันจะแปลกๆนิดนึงมันจะไม่ค่อยเหมือนบ้านเราอะสำหรับผมนะ มันจะแหลมๆสูงๆอะไม่ว่าทุกอย่างเลยอย่างเช่นพญานาคก็จะหัวสูงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยวัดพระธาตุหลวงอยู่ตรงข้ามเดี๋ยวค่อยเข้าไป แต่พญานาคก็จะแหลมๆนิดนึงผมบอกไม่ถูกมันจะแบบถูกบีบๆหน่อยอะไรเงี้ย นะครับสิงห์ก็จะน่ารักตากลมๆอะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่า มันเหมือนของเราไหมนะครับที่เหนือก็ไม่เหมือนกันอีกแบบนึงเหมือนกัน นะครับดูรูปปั้นต่างๆนะครับคล้ายๆอยู่เนาะ วัฒนธรรมคล้ายๆบ้านเราอยู่เพราะว่าเป็นเพื่อนบ้านกัน ไม่ได้มีอะไรมากมีนักท่องเที่ยวมาเต็มเห็นไหมเนี่ยโอ้โหมาเป็นไกด์เลยดู นะครับเดี๋ยวได้เวลาจะข้ามไปฝั่งนู้นแล้วจริงๆผมเกิดวันอังคารนะ พระประจำวันเกิดผมก็คือพระนอนนะครับสวยไหม โอ้โหนะครับต้องมาไหว้แน่นอนนะครับส่วนภาษาที่อ่านไม่ออกเหมือนกันรู้แต่ว่านะโม3จบอ่านแค่นี้ พญานาคก็จะน่ารักหน่อยแต่ว่ามีคนไหว้เต็มเลยนะครับแสดงว่าตรงนี้ค่อนข้างศักดิ์สิทธิ์นะครับจริงจังเลยนะครับคนลาวมาไหว้กันเต็มเลย ดูดิฮะโอ้โห มาไม่ขาดสายเลยอะนะครับนี่คือบรรยากาศก่อนจะเข้าไปพระธาตุเจดีย์หลวงนะครับเดี๋ยวก็ตามหาแม่ก่อนแม่อยู่ไหน นะครับรู้สึกว่าอันนี้น่าจะเข้ากัน3คนนะ พ่อไม่ได้เข้าพ่อไปเดินรอข้างนอกแม่กับอาจารย์ไปซื้อผ้าสิ้น ไปดูของฝากอะไรอย่างเงี้ยส่วนผมก็กำลังจะเข้าละ
มา4คนแต่จะเข้า3พ่อไม่เข้าเพราะฉะนั้นลำบากแล้วพาพ่อแม่เที่ยวทริปนี้ นะครับวัดพระธาตุหลวงนะครับ คนละ 5,000 กีบนะ 5,000 กีบประมาณนั้นต่อ1คนก็ประมาณสัก30 บาท นะครับดูถ่ายประตูเข้าทางเข้าให้ดู ถ้าเที่ยวลาวไม่รอดก็ไม่ต้องไปประเทศอื่นหรอกอันนี้ง่ายสุดละ
คล้ายๆวัดเอนั่นแหละพระธาตุพนม แต่เป็นสีทอง เนาะ
อันนี้เหมือน
ของคุณแม่
พระปฐมเจดีย์เลย เนี่ยเหมือนองค์พระปฐมเจดีย์เลยก็คือเดินรอบแบบนี้แหละ ไม่รู้ว่าทำจากทองหรือเปล่านะ
จริงๆผมสอบถามเจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่ดูแลที่นี่นะเขาให้ข้อมูลดีมากเลยนะครับจริงๆเห็นแบบนี้มีทองคำเยอะนะครับอยากรู้ไหมเดี๋ยวผมเอาเสียงเขามาใส่เลยนะครับโอเคเริ่ม
อันนี้เข้าไปข้างในได้ไหมครับ อ๋อไม่ขึ้น
เป็นพระบรมสารีริกธาตุ
อ๋อโอเคครับเห็นพี่เขาบอกว่าขึ้นได้เห็น พี่คนขับรถอ่ะ
บอสขึ้นเองก็ได้
โอเคครับ
นี่มันมีประตูล็อกอยู่ขึ้น
ขอประวัติคร่าวๆหน่อยดิพี่อันนี้คือประวัติ
เพราะว่านั่นนี่มัน400กว่าปีแล้วเนาะพระธาตุหลวง
400 กว่าปีพระธาตุหลวง
จะ อันนี้จะเป็นพระบรมสารีริกธาตุส่วน สะโพกนั่นนะ
ส่วนสะโพก
สะโพกกันเนาะตรงตามที่เล่าประวัติมาเนาะ
ครับ
อันนี้จะเป็นด้านหน้าที่ พระเจ้าชีวิตเมื่อก่อนเขาจะขี่เรือมาเพราะว่าแถวรอบบริเวณนี้จะเป็นป่าเป็นบึงทั้งหมด
ครับ
แล้วก็ จะพายเรือเข้ามาทางนี้เขาก็เลยเอาทางนี้เป็นด้านหน้า
นี่คือประตูหน้า
บางคนนั่น คิดว่าทางนู้นเป็นด้านหน้า คนส่วนใหญ่อยู่ลาวก็คิดว่าทางนู้น
ครับ
ถ้าไม่มาอยู่นี่เขาก็จะไม่รู้ว่าทางนี้เขาจะเอาเป็นด้านหน้า
ครับ
เวลาจะมีบุญประเพณีทุกๆปีมันมีบุญประเพณีประจำปี
ครับ
15 ค่ำเดือน 11มันจะตรงกับวันลอยกระทงของ
อ๋อ
ท่าน
อ๋อตรงแล้วกระทงบ้านเรา
งานบุญใหญ่
งานบุญใหญ่ทุกปี แล้วเราก็จะเข้าได้ก็ต่อเมื่อ มันมีคณะพระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่เขาจะมา ทำพิธีก่อน
ครับ
จะมีงานบุญ เขาจะเปิดประตูตรงนี้แล้วเขาก็จะทำพิธี แล้วก็ คณะรัฐบาลผู้ใหญ่เจ้าครองนครอะไรเขาก็จะมาไหว้ตรงนี้ เขาจะเรียกพิธีครอบ ก่อนนั่นนะงานบุญนั่นนะครอบก่อนอยู่ลาวเรียกครอบก่อน
ครอบครัวไปว่าครอบขวัญเนี่ยเหรอ
เขาจะ ครอบก่อนเขาอะไรครอบก่อนจะมี บุญประจำปีหมายความว่าต้อง
อ๋อ
มีวิธีเปิด
เปิดก่อน
โอเคครับ
ก่อน
เปิดก่อน
ครอบก่อน
อนุญาตขออนุญาตเจ้าฟ้าเจ้าดินเจ้าอะไรก็ว่าไปเนาะ
ค่ะ แล้วเวลาเปิดจะเปิดวันเฉพาะวันที่จะมีลอยกระทง
ที่นี่แหละวันเขา
วันเดียว
จะ วันเดียวเขาทำพิธีวันเดียวให้แต่ประชาชนเราก็ไม่ได้เข้านะให้แต่พระชั้นผู้ใหญ่แล้วก็
วันเดียวโอเค ผู้ใหญ่เข้าถ้า
เจ้าของถ้าเจ้าของนครมาเขาก็จะเข้าไปทำพิธีในนั้น
อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วก็พวก งานบุญก็จุดพลุ เจ้าหน้าที่เขาจะเข้าไปทำจุดพลุจุดอะไรไปเท่านั้นแหละ
400 กว่า
ประชาชน
นั่น
ปี
ไม่มีสิทธิ์เข้า
ค่อยก็ยังไม่ได้เข้า
อ๋อประชาชนก็เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้เด้อ
ส่วนมากเข้ามาสักการะเพื่อสิริมงคลอะไรครับ
เรื่องขอเรื่องชีวิตการงานนี่แหละเป็นหลัก
ชีวิตการงาน
เรื่องการงาน
อ๋อแสดงว่า
ขายที่ขายรถนี่นะ
รุ่นนี้ก็ยังทันขอการงานได้
<laughs> แต่ที่นี่คือความรักยังมีน้อยขอเรื่องความรักมีน้อยแต่ส่วนมากเขาจะเรื่องการงานกับขายที่ขายรถ
พี่ พี่เขาขำ อ๋อความรักได้ล่ะ รุ่นนี้ความรักได้ไหมครับรุ่นนี้
นั่นที่จะเพราะยอดนี่ก็ทองคำ9 กิโล
โอ
ปลายยอด
อ๋อเหรอทองคำแท้เลยเหรอคะ
้
คำแท้
โอ้โอ้โอ้
9 กิโล
ครับ
แต่ช่วงนั้นก็มีดาราศิลปินไทยมาเยอะเนาะไอ้โน้ตมาซ่า ปัมมี่ที่มาสมทบทุนสร้าง
มาช่าโนตอุดม
บูรณะ
อ
ช่วงนั้นเขามาบ่อยช่วงนั้นน่ะ10
ืม
กว่าปีหลังนั่นน่ะประมาณ
ครับ
ค่ะค่ะ
10 กว่าปีแล้วเขาก็มาบูรณะอันนี้ปลายยอดก็ทองคำ9 กิโลปลายเล็กๆนี่ก็9 บาทยอดละ9 บาท
ยอดละ9 บาทเล็กๆแหลม
นะฮะ ทองคำ
ๆเงินมาทองมา
โด รนจะบินไม่ได้เลยห้ามบินโดรน
โดนในส่วนนี้เข้าไม่ได้
ครับ
ต้องรับอนุญาตก่อน
เลย อ๋อค่ะค่ะค่ะโอ้ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่
เป็นพระธาตุสำคัญที่สุดในประเทศเราเพราะนี่แบงค์เงินเนี่ยมันก็มี
กระดูกสะโพกของพระพุทธเจ้า
ข้อมูลเลยนะคะ
อ่า
ที่ลาวเด้อแม่เด้อ
เป็นไดเป็นไดพ้องสบายดี ไม่สบายดี
อ๋อ
มันเป็น ถ้าอยู่ลาวก็พระธาตุหลวงนี่แหละเป็นนี่ยังก็ แม่นัน เป็นวัดที่
คล้ายๆวัดพระแก้วที่
นี่ก็
วัด
เออเหมือน
กรุงเทพ
วัดพระแก้ว
กับพระแก้วจันทร์นั่นแหละ
คล้ายๆอย่างนั้นไหม
โอเคฮะที่บอก
เจ้า เออเพราะว่ามันอยู่ในเงินมันต้องสำคัญที่สุดอยู่แล้วเนาะ
เกี่ยวกับเพราะว่าพระมหากษัตริย์หรือพระเจ้าองค์ผู้ใหญ่เท่านั้นที่จะเข้าไปได้ใช่ไหม
แต่ในเงิน คณะรัฐบาลนั่นแหละ
คณะรัฐบาล
หรือว่าเจ้าครองนครหลวงเวียงจันทน์
อืม
คณะท่านผู้ใหญ่นี่แหละ
ค่ะ
แต่เราเนี่ย <laughs> เข้าไม่ได้นิดหน่อย
เธอทำตรงนี้เข้าไม่ได้
ก็ยังไม่ได้เข้า
ไม่เป็นไรอยู่ใกล้ๆยังดีค่ะ
เออ เพราะมันอีกอย่างหนึ่งถ้าผู้หญิงขึ้นไปสูงกว่าพระบรมสารีริกธาตุไม่ได้ดิเขาไม่ให้หญิงขึ้นไปตรงนั้น เออ
ค่ะ
โดยเฉพาะผู้หญิงเขาเน้นผู้หญิงเลย
ค่ะ
เออแต่ว่าผู้ชายเราขึ้นไปทำ พิธีอะไรได้อยู่
ขอบคุณค่ะ
เจ้าโชคดีเจ้า
ขอบคุณครับพี่
เจ้า
ผู้ชายได้เปรียบ
เห็นไหม เห็นไหมเราได้มาที่สุดแล้วเห็นไหมได้ประวัติอะไร
เห็นไหม